ไอตัวเนี้ยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะได้ครับทุกคน เอาเลยหรือเปล่า 6,000 นะ ผมว่ามันต้องมาสักหน่อย ไปครับผมป้าบ ขอหนึ่งได้ถึงสอง หากคุณกำลังมองหาร้านเติม game pass ผมขอแนะนำร้าน Starbucks Store ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะมาพร้อมกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น gift game pass หรือเติม Robux หรือจะฟาร์มเพชร Anime Adventure ก็ยังมี แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ร้าน Starbucks Store เอาละผมสวัสดีนะครับลาวชาว Skibidi ดอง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 ใช่หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าร้องเพลงเขาถูกหรือเปล่านะทุกคนนะครับเรากลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เนี่ยผมได้ทำการเกลือไปนะไม่ได้ตัว 1% นะครับหรือ Legendary โอ้โห ทำไมทำกับผมได้นะ ต้องเรียกได้ว่าepisode ที่ 56 เนี่ยหรือเดือนที่ 8 วันที่ 10 นะครับเขาอัปเดตตัว Legend มานะครับแล้วก็มีมอนใส่แว่นตาครับ ซึ่ง ไอมอนใส่แว่นตากันแดดตัวนี้มันทำให้ TV Man ของผมนั้นกากครับ คือ TV Man ของเราเนี่ยไม่สามารถตีไอตัวนี้ได้นะ ซึ่งผมก็มีปัญหาด้านการเงินทันทีเลยครับทุกคน <laughs> ผมไม่สามารถเล่นด่านนี้ผ่านได้ครับ คือแต่ก่อนเนี่ยผมจะฟาร์มด่านนี้แล้วก็ผ่านได้ครับ ผมจะได้ตาละ 800 ทุกคนอาจจะงง เฮ้ย ด่านเนี่ยมันเขียนว่าชนะเนี่ยมันจะได้แค่ 400 บาท ทำไมคุณถึงได้ 800 บาท เพราะว่าผมเนี่ยเติม game pass มาครับทุกคนนี่ครับ เป็น game pass นะครับคูณเงินนะผมแบบ double ไปเลย 99 Robux เท่านั้นนะทุกคน อันนี้คือแบบคุ้มค่ามากครับทุกคน แค่ 99 Robux นะ อันนี้ก็สามารถไปซื้อกันได้นะทุกคนนะครับ อันนี้คือแจ่มมาก คือมันเป็น game pass นะครับ มันจะอยู่ มันจะคูณให้เราทุกตาเลยครับ อย่างถ้าเราเล่นอันนี้ชนะเราก็จะได้ 800 ครับในทุกๆตา หรือเราอาจจะเล่นอันนี้ชนะครับ เราจะได้ 1,200 ในทุกๆตาครับ หรือเราอาจจะเล่นด่านนี้ด่านนี้ครับ คือเขาจะคูณ 2 ไปเลยนะ ไม่ว่าคุณแบบจะทำอะไรนะครับ หรือจะอยู่ใน AFK ก็ในตอนนี้เนี่ยยอดไลค์เนี่ยถึงกำหนดที่เขาต้องการแล้วครับ ก็คือ 110,000 ไลค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใกล้อัปเดตแล้วครับ ซึ่งน่าจะอัพเร็วๆนี้นะครับ หรืออาจจะอัพตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปเลยนะครับวันพรุ่งนี้หรืออาจจะวันที่ 16 หรือเปล่านะอันนี้ไม่ชัวร์ไอผมเนี่ยก็เลยถือโอกาสมาบอกวิธีการหาเงินของผมละกันนะเพราะว่าเนื่องจากผมลงอันนี้ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าไอตัวใส่แว่นกันแดดนี่แหละมันทำให้ผมไม่ผ่านนะ และตัวผมก็ได้มาแค่นี้ครับ และผมยังจะเกลืออีกโอ้โห โอเคไม่เป็นไรครับผมบ่นมากไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการหาเงินนะครับในการหาเงินของผมเนี่ยผมใช้ตัวผลิตเงิน1นะครับแล้วก็เป็นนินจานะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ครับผมแม่ขาดไม่ได้เลยนะหรือใครอาจจะมีตัวอะไรที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้เติม game pass เนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็อาจจะได้เงินน้อยหน่อยแต่ถ้าใครแบบเติมแบบยอมลงทุนนิดนึงเราก็จะหาเงินได้มากขึ้นนะทุกคนนะครับมาในการหาเงินของผมเนี่ยคือผมเล่นด่านนี้เท่านั้นเลยนะทุกคนด่านอะไรนะ Nightmare หรือเปล่าไอ้ด่านนี้แหละนะครับที่หาเงินได้600 บาทคือผมเนี่ยไม่ได้เล่นแบบชนะนะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยจะได้ตังค์230 บาทภายใน8 นาทีครับในด่านนี้ เอาผมเมื่อเราเข้ามาอยู่ในด่านนี้แล้วครับให้เราทำการ auto skip ไปเลยครับผมนะครับ หลังจากนั้นนะผมให้วางตัวนี้ไปเลยครับเป็นตัวผลิตเงินนะครับทุกคนนี่วางไปเลยนะครับจากนั้นเราก็รอให้เขาเนี่ย skip เป็น wave ที่2ครับผมนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยวางตัวผลิตเงินครบปุ๊บผมทำการวางนี้เลยครับเฮลิคอปเตอร์นะครับนี่วางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ดีมากครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์ใครที่ยังไม่มีเนี่ยไปสุ่มเลยนะทุกคนเพราะว่า 4% เองอะแต่ตัวเขาเนี่ยใช้ได้ดีมากครับหลังจากที่ผมวางเฮลิคอปเตอร์1เสร็จเนี่ยผมจะไปวางนินจาครับนินจาเนี่ยคือเขาเป็นตัวต้นเกมที่ดีมากเลยนะทุกคนเพราะว่าอัพไม่แพงด้วยครับพอผมวางนินจาเนี่ยผมจะทำการอัปเกรดครับเพราะว่าเงินมาพอดีผมจะอัพนินจาเนี่ยให้ level max ไปเลยครับผมน่าจะเลเวล5หลังจากนั้นครับผมก็รอครับ เรียบร้อยครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยอัพนินจาเป็น level max นะครับหรือเลเวล5นั่นเองครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะวางเฮลิคอปเตอร์เพิ่มอีก1ครับในส่วนของเฮลิคอปเตอร์เราเนี่ยสามารถวางได้แค่2 unit เท่านั้นนะทุกคนหลังจากที่ผมวางอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมจะทำการอัพเฮลิคอปเตอร์ให้เต็มนะครับทั้ง2อันเลยนะครับนี่พอผมอัพเต็มแล้วเนี่ยผมก็จะปล่อยแล้วนะทุกคนแล้วแต่ตามมีตามเกิดนะครับสบายอยู่นะครับก็ประมาณ8นาทีได้ประมาณ230 บาทนะครับแล้วแต่บางตาก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่มี game pass ที่ผมบอกเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณ100กว่าบาท ก็คือหักไปครึ่งนึงและนี่ก็คือวิธีการหาเงินของผมนั่นเองครับทุกคนพอผมอัพเฮลิคอปเตอร์มาถึงเลเวล5แล้วเนี่ยเขาจะแบบเริ่มสบายครับเพราะว่ามีตัวเลเซอร์นะคนเห็นไหมคือเริ่มแจ่มแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับการหาเงินสำหรับผมนะก็ผมเอาแบบนี้แหละคือมันสะดวกผมด้วยนะครับคือไม่เหนื่อยผมจนเกินไปนะแค่เหนื่อยต้องมาเดินเข้าห้องอะไรอย่างนี้นะเข้าห้องเริ่มเองนะครับเพราะว่าจุดเกิดมันแบบชอบเกิดแบบมุมนู้นมุมนี้นะครับคือเขาเกิดไม่เหมือนกัน ก็ตัว unit ของผมก็จะทำงานประมาณนี้ครับทุกคนเห็นไหมคือนินจาเนี่ยผมเอาแค่แบบมาปูเริ่มต้นเท่านั้นนะทุกคนคือแบบเอามาแบกช่วงต้นๆนะครับคือถ้าไม่มีนินจาเนี่ยก็จะแบบลำบากหน่อยอาจจะได้แบบตาละ100 กว่าบาทอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าผมวางนินจาเพิ่มมาเนี่ยได้ไป200ครับแล้วก็หลักๆเนี่ยจะมาจากเฮลิคอปเตอร์ครับแต่ว่ามันจะอัพไม่ทันครับมันต้องมีแบบตัวมาช่วยนิดนึงตอนนี้เดินทางมาถึง wave 19 แล้วนะทุกคนหลักๆเนี่ยตัวเฮลิคอปเตอร์ของเราเนี่ยจะมีบทบาทมากกว่านะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะได้ตังค์200แล้วนะผมสามารถวางเพิ่มก็ได้นะทุกคนแต่ว่าผมเอาเท่านี้แหละนะครับผมว่าเอาเท่านี้ผมก็พอแล้วนะครับพอใจแล้ว นี่เลยทุกคนนี่แหละผมตายเพราะ UFO นี่แหละคือถ้าผมมีไอตัวกดระเบิดเนี่ยทุกคนไอที่เป็นตัวใหม่เนี่ยผมว่าถ้ามีตัวนั้นเนี่ยเขาอาจจะช่วยผมแบบหาตังค์ได้ไวกว่านี้นะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ใครที่เติม game pass เนี่ยก็ได้คูณ2นะครับได้230 บาทครับผมใช้เวลา7นาที37วินะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวิธีการหาตังค์ของผมถ้าใครมีวิธีหาตังค์ที่แบบดีๆกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะทุกคนเอาแบบตัวคล้ายๆแบบผมก็ได้นะเพราะว่าบางด่านเนี่ยมันได้ตังค์เยอะกว่าก็จริงนะแต่ว่าถ้าเวลามันนานไปเนี่ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมทุกคนครับเอาละครับผมหลังจากที่เราไปฟาร์มเงินมาเนี่ยเราก็ต้องสุ่มกันสักหน่อยนะซึ่ง ไอหมอนี่นะไอตัวเนี้ยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะได้ครับทุกคนเอาเลยหรือเปล่า 6,000 ผมว่ามันต้องมาสักหน่อยไปครับผมป้าบ ขอหนึ่งได้ถึง2 900เท่านั้นเท่าที่ผมสังเกตดูนะคือถ้าเราจะได้ตัว legend ใหม่เนี่ยที่เราแบบยังไม่เคยสุ่มได้เนี่ยมันจะค้างจึ๊กนึงอ่ะมันจะแบบคึกค้างอ่ะนะครับและ achievement มันจะเด้งเราจะได้นะครับผมว่านะไม่แน่ผมอาจจะผ่านด่านนี้ได้แล้วนะทุกคนนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยพ่ายแพ้ต่อไอ้เจ้าแว่นตาดำแต่ว่านะครับทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวตัวนี้สักหน่อยดีกว่านะคือมันเท่นะผมอยากได้มากเลยอ่ะโอ้และได้มาในราคาที่แบบย่อมเยาอ่ะไอ้วางเลยโอ้โหโคตรเท่ทุกคนแต่ว่ามอนหลุดไม่เป็นไรขออนุญาตเฮลิคอปเตอร์มาช่วยหน่อยเมื่อเริ่มวางเนี่ย damage เขาจะอยู่ที่100นะครับแล้วก็ระยะเนี่ย8 cooldown 2เลยล่ะโอ้โหแต่ว่าอัพเลยนะครับถือว่าอัพได้ถูกอยู่ไหมสุวระไหวหรือเปล่าตอนนี้อัพเกรดเพิ่มสักหน่อยเอ้ยมาแล้วทุกคนโอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะนี่มันยิงเป็นเม็ดหรือปลาเนี่ย ผมน่าจะยิงนะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มมาเริ่มมาตัวพี่แกเริ่มมาครับ ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็อัพไม่แพงนะ หรือมันไม่แพงอัพหลังหรือเปล่าโอ้ยยังได้อยู่เฮ้ยเริ่มรัวฝั่งนี้เริ่มไม่ยิงครับ เริ่มยิงแบบชะมวกอ่ะโอ้โห จึกจักจึกจักเลยอะทุกคน มา ไปครับผมจึกจักจึกจักจึกจักเฮ้ยเอาเรื่อง ยิงไหวอยู่ทุกคน มาครับ level max ครับผมเฮ้ยไม่แพงไม่แพงเท่าไหร่โอ้ได้อยู่ระยะแบบ25ครับ cooldown แบบ 0.2 ก็เก่งกว่านินจานะ ครับเพราะว่านินจาเนี่ยอัพเต็ม damage 80 ระยะ 30 cooldown 0.4 แต่เนี้ย damage 1,000ถึงระยะเนี่ยจะอ่อนกว่านินจาแต่ว่าเขาแบบ cooldown เร็วไงนะครับเฮ้ยอันนี้ก็โอเคกว่านะครับน่าจะโอเคกว่านินจาเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเอาไปลองเล่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมเนี่ยจะผ่านด่านไอ้400หรือเปล่านะครับน่าจะผ่านแล้วละมั้งถ้ามีตัวนี้คอยช่วยนะ เดี๋ยวต้องไปลองดูก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ